มาแล้วครับผมกลับมากับปาร์ตี้สุดฮาของเรา Hollywood Game Night Thailand Super Champ ถ้าเขาได้นะฮะรอบแจ็คพอตแล้วนะมาดูกันว่าเขาจะเอา100,000ไปได้หรือไม่วิธีการเล่นมันจะมีชื่อขึ้นมาข้างหลังนะฮะคราวนี้เล่นตอบ2คนใบ้2คนเลยง่ายๆได้1ชื่อได้ 2,000 บาทถ้าได้10ชื่อกลายเป็น 100,000 บาททันทีแค่10ชื่อเท่านั้นเป็นคนที่พวกเรารู้จักอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้ 100,000 ตรงนี้แล้วคุณไปเป็นแชมป์คุณจะได้ทบจากรายการของเราอีก 100,000 เพื่อบริจาคเลยทันที ไม่ตื่นเต้นเร้าใจอะไรทั้งนั้นสบายๆผู้ชาย4คนนี้ห้ามช่วยเลยเป็นการแข่งขันของพวกคุณในทีมเท่านั้น
ไม่คิดจะช่วยทำบุญเหรอ
อุ้ยอันนี้ถามหรือด่า
อันนี้ล้ำเลิกเลยนะ
ไม่ถามไง
หมายถึงว่าอันนี้คือถามรายการใช่ไหม
ไม่กล้าถามหรอกเดี๋ยวไม่ได้มาอีก
วิ่งมาประจำเลยเนี่ยคนนี้เยอะแยะไปหมดนะพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยซุปตาเต็ม10เข้าที่
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะ
ว่าชื่อพร้อมแล้ว เริ่ม
โอ้ยหน้าเหมือนบูม
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
หน้าเหมือนบูม
พระเจ้าพา
โอเคได้หนึ่ง
โอ้โหหัวโล้นๆหัวโล้นๆหัวโล้นๆชอบไปกับพี่หนุ่มแล้วก็ไปทุบศาลทุบศาล
หมอปลา
โอ้โห
ตลก
ที่มีทั้งสมัยก่อนอะมีทั้งนาคอมพี่แจ๊ด
นายโยง
ไม่ใช่
น้าพวง
บอล เชิญยิ้ม
บอลเชิญยิ้มถูกต้อง
โอ้โหเล่าเรื่องผีจัดวิทยุจัด
ผี
น้าป๋องป๋องกพล
วิทยุ นักพล
ปองกพรได้
โอ้โหเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องผี ไปเกี่ยวกับเรื่องผี
เจี๊ยบยานทิพย์
โอ้โห
ไม่โอ้โหได้ไหม
บิยอนเซ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ประเทศอะไร ประเทศอะไร
พูดร้องเพลงร้องเพลง
ชาคิรา
ชาคิร่าได้
ไม่เก่งเว้ย เป็นดาราสมัยก่อนที่หุ่นตัวใหญ่ๆหุ่นตัวใหญ่ปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นละครอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผู้คนไทยคนไทยคนไทย
อาโน เดอะร็อก คนไทยเอกรังสิโรจน์
เป็นเคยเป็นนักร้องเคยเป็นนักร้อง ข้าม
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามไปก่อนครับ
ผู้หญิงนักร้อง คนอีสานอีสาน
สิริพรไพพงษ์
ไม่ใช่ไม่ใช่คนปัจจุบันนี้คนปัจจุบันนี้โอเคครับ
จินตลาภูลาภ ข้ามข้ามข้าม
ข้าม
ข้ามข้ามข้ามยูทูบเบอร์แล้วก็โอ้โหนี่ยาก
คิว อ่ะข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้าม
โอ้โหเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมาย
ทนาย
เป็นทนาย
ทนายตั้ม
ไม่ใช่ทนายที่
ทนายรณรงค์ทนายเดชา
จะ มีตั้งอยู่หน้าบ้านทุกคน
ทนายพระอะไรวะ
หมดเว ลา ทนายไพศาล
ยากอันนี้ยาก
อันนี้ยากโอ้ของคุณเจอหลังๆนี่ยากๆทั้งนั้นเลยครับอ่ะมาคุณทำได้ดีแล้ว
แต่ชอบตรงที่โอ้โหทุกคำ
ตะกี้ เฮ้ยเขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้น
ไม่มันยากจริง
โอ้ยาก
อาร์มชุติมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
อาร์มชุติมาหยวนดราก้อนไฟที่กล้าม
เพิ่งมีข่าวผีน้อยไง ข่าวผีน้อย
หยวนดราก้อนไฟ
กล้าม นะฮะ
อ๋อ ออกสตาร์ทไงออกสตาร์ท
อะไรนะ
พี่ยวน
นอนสต็อป
พี่หยวนแล้วก็มีแจ็คพระโพ
อ๋อใช่ไหมโพ พี่รู้จักหมดเลยเนี่ย
นะฮะ ถ้าเลยทนายไพศาลไปเป็นโอ๊ตปราโมท
อ๋อ
แท็กพระรันยู
โอ้ย
บวยเชษฐวุฒินะฮะแล้วก็เดอะนายเดอะคอมเมเดียนโอ้โหมาอีกเยอะเลยแต่พวกคุณก็ทำได้ดีมากได้ไปนะครับ6ข้อ
ได้หมดเลย
12,000 บาทสะสมไปก่อน นะครับทีมกุลสตรีที่รักสนุกนะครับก็ได้เงิน 12,000 บาทแล้วที่จะมอบให้กับสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีดีไหม
ดีค่ะ
ดีแล้วคุณรักษาแชมป์นี้ไว้ไปเรื่อยๆก็สะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็น SUPERCHAMP จากรายการของเราขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับผมสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับมาลุ้นกันว่าซุปตาทีมไหนครับจะมาได้เจอกันในคู่ต่อไปวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ
ขอบคุณค่ะ
Hollywood Game Night Thailand Super Champ
จบไปแล้วกับการแข่งขันเปิดสนาม SUPERCHAMP เหล่าพระเอกนางเอกไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ ซึ่งผู้ที่คว้าชัยชนะไปได้ในสัปดาห์แรกก็คือ ทีมกุลสตรีที่รักสนุกทำให้ตอนนี้พวกเธอมีคะแนนสะสมขึ้นนำไปก่อน1คะแนน และในอาทิตย์หน้าทวีคูณความสนุกด้วยการแข่งขันระหว่างนักร้องผู้เป็นตำนาน กับทีมขวัญใจวัยจ๊าบต้องมาปะทะกับเหล่าตลกสายฮาบ้าพลัง ทีมใดจะคว้าชัยชนะไปได้ ห้ามพลาดทุกประการใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ